ถัดไปนี่ ส่วนถัดไปนี่เราคุยเรื่องโครง เรื่องได้ไหมที่คุณเตรียมกันมา จะเล่าให้ฟังยังไงครับ อ่ะยังไงบ้าง
ค่ะอาจารย์ คือที่พวกหนูคุยกันมาค่ะ
ครับ
อาจารย์หนูส่ง ส่งลำดับเขียนที่เขียนที่เขียนไว้ให้ในกลุ่มอะค่ะ
ส่งมายังครับ
ส่งส่งไปแล้วค่ะ
อ๋อโอเคแป๊บหนึ่ง เปิดดูก่อน อ่ะโอเค ลอง ขยายความนิดหนึ่งนะ อันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะลองลองเล่าลองเล่าหน่อยครับว่าจะประมาณไหนอ่ะ
ค่ะก็คือเริ่มเริ่มวิดีโอมาค่ะก็จะ ก็คือ part แรกก็คือจะอธิบายว่า เอส ดี จี คืออะไรใช่ไหมคะ แบบมันคืออะไร แล้วก็ part ที่สองคือจะอธิบายว่าเป้าหมายของ เอส ดี จี ก็คือเป้าหมายการพัฒการพัฒนา สิบเจ็ด ข้อค่ะ แล้วก็ part ที่สามก็คือความสำคัญของ เอส ดี จี ค่ะ ว่ามันสำคัญยังไง
อืม
มีมันแล้วประเทศจะพัฒนายังไง ส่วน part สี่ก็คือจะเป็น case study ที่พวกหนูหากันไว้ ก็คือจะเป็นสามเคสอะค่ะ มันก็จะครบสามเคสนี้ก็สามเคสนี้ก็จะครบสิบเจ็ดเป้าหมายค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ part ห้าก็จะสรุป ห้า พี ค่ะ แนวทาง ห้า พี แล้วก็ ก็จะสรุปภาพรวม เอส ดี จี ในไทยด้วยค่ะอาจารย์
เอ่อ สามเคสเนี่ยจะมีอะไรบ้างอ่ะ
หนูส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้แล้วค่ะอาจารย์
อีกแล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
<laughs>
อ๋อ
เคสแรกจะเป็นเรื่องโควิดค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ของที่ไทยนะคะอาจารย์
อ๋อโอเคเดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะเคสเคสแรกเป็นโควิดแต่ไม่ใช่ของที่ไทย
สองเพื่อนบ้าน มาตรการล็อกดาวน์ อืมอืมอืมทะเล อืม อ๋อ มันมี report ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยเหรอ โอ้ยห้าร้อยหน้า
ค่ะ
แล้วคุณดูยังไงเนี่ยร้อยหน้า
ไอ ไอไออันเนี้ยค่ะอาจารย์พวกหนูจะ ทำมาเป็นตัวเปรียบเทียบอะค่ะที่เพื่อนพูดอันเมื่อกี้ค่ะอันสุดท้ายอันที่ห้าค่ะว่าเหมือนกับว่า
เออ
ประเทศไทยอะค่ะ มันมันจะมีบอกเป็นประเทศประเทศให้ค่ะอาจารย์
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ แต่แต่ว่าเอออันเนี้ยค่ะอาจารย์คือ ที่เขาทำมา อันนี้หนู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 แย้งก่อนเลยแล้วหนูบอกก่อนเลยคือข้อแรกอะค่ะอาจารย์ข้อความยากจนอะ
เออ
ประเทศไทยเป็นสีเขียวแต่ในความคิดหนูหนูว่าไม่ใช่ หนูก็อาจจะต้องแบบว่า
<chuckles>
<laughs> ใส่ความคิดตัวเองลงไปอาจจะไม่ได้แบบ ใช้ของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ได้ไหมคะ
เหรอ เรามีตัวเลขไปแย้งเขาไหมล่ะ
โอ้อาจารย์มันก็มองเห็นอยู่นะว่าประเทศไทยเป็นสีเขียวหรือความยากจน
ไม่ไม่ไม่ถ้าบางผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ดัชนีอะไรไง ถ้าเขาใช้ตัวค่าเฉลี่ยสมมุตินะ
<laughs> อืม
มันก็เป็นไปได้นะบ้านเราไม่ยากจนหรอกนะ แต่แต่ของเรามันเป็นแบบ ที่ว่าคนรวยมันเป็นรวยมากๆอ่ะเออ แบบหลุดหลุดไปเลยอ่ะหลุดหลุดโลกไปเลยอ่ะคือมัน ช่องว่างของรายได้มันช่องว่างของฐานะมันไอ้นี่มากอ่ะ ไม่ไม่แน่ไม่แน่คือบางทีเขาอาจจะดูที่ ที่ค่าเฉลี่ยอะไรแบบเนี้ยเราอาจจะไม่ได้แย่แต่ว่า แต่ว่าในความเป็นจริงเรารู้สึกได้ไงว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวช่องว่างระหว่างฐานะ ในบ้านเรามันมันชัดเจน อ๋อจะเปรียบเทียบได้เหรอ เดี๋ยวนะขอหาตรงประเทศไทยก่อน อืมตรงไหนวะเนี่ย นี่มันติมอร์ อ๋อไทยแลนด์อยู่นี่ แป๊บนึงนะขอดูเร็วๆนิดนึง เออเรานี่เป็นที่สี่สิบสามของโลกเลยเหรอ เรารู้สึกว่ามันแย่เนาะ อือหือ poverty นี่คะแนนดีขึ้นด้วยนะ ใช่ไหมอันนี้คือแบบแสดงแนวโน้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดว่ะ มันเอาอะไรมาดีขึ้นวะเนี่ย
มันมันดู ใช่ไหมคะอาจารย์มันดูย้อนแย้ง
โหคงที่ Good Health นี่ดูแนวโน้มดีขึ้น แป๊บหนึ่งมองไม่เห็น การศึกษาก็ดีขึ้นเหรอ Gender นี่พอรู้สึกได้อันนี้พอรู้สึกได้น้ำก็โอเค Energy ก็ไม่ขาดแคลน Decent Work นี่ถ้าเกิดเป็นปี สองพันสิบสอง น่าจะลงแล้วแหละ เรื่องเศรษฐกิจ Infrastructure นี่เขียวเลยนะ ลดความไม่เท่าเทียมไอ้จุดๆนี้แปลว่าอะไรเนี่ย นี่ ไม่มีข้อมูลไม่ต้องไปดูว่าเขาใช้ข้อมูลอะไรที่ประเทศอื่นๆ ตรงนี้ชัดเจน ว่าไม่เท่าเทียมแน่ๆเอ่อนี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ sustainable นี่ดีขึ้นเหรอ บริโภคอย่างมีความรับผิดชอบอันนี้ไม่มีข้อมูลนี่ต้องไปดูว่าประเทศอื่นเขาดูจากอะไร เรื่องสภาพอากาศก็ดูดี อันนี้คงตัว เรื่องชีวิตใต้น้ำคงตัว ชีวิตบนดินแย่ลง Peace Justice เนี่ยนะ ขึ้นเนี่ยนะโอ้โหมึงหนึ่งหนึ่งสองกระจายอย่างนี้มึง Justice มาได้ไงวะเนี่ย แล้วก็จับคนไปขังเป็นว่าเล่นเนี่ยคะแนนข้อนี้มันขึ้นได้ยังไงวะ เอ่อเดาว่าปี สองพันยี่สิบสอง จะเห็นตัวนี้แย่ลง ก็ไม่ได้มีอะไร พัฒนาขึ้นก็เท่าเดิมสำหรับภาพรวมทั้งหมดเนาะ อืมโอเคเออแต่เขาก็ดีนะมันก็แบบ แยกเป็น ดัชนีย่อยๆๆอะไรเงี้ย โอเค กลับไปดูโครงสร้างก่อน อืมโอเค อืม เดี๋ยวนะสามเคสไม่มีอะไรบ้างนะขออีกทีนะลืมไปละ
เรื่องแรกเป็นโควิดค่ะ
อ่า
แล้วแล้วก็เรื่องที่สองจะเป็น
โอเค
เรื่อง เรื่องไอ้นี่ค่ะอาจารย์ gender อะค่ะ
gender อ่าโอเค
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องขยะ ทางทะเลค่ะ
มันมันจะครบสิบเจ็ดข้อเหรอ ครบใช่ไหมคือพยายามหาอันที่มันแบบ ดึงภาพรวมได้ครบใช่ไหม
ใช่ค่ะพยายามหาให้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้แบบ
ถ้า โอเค ถ้ามีบางอย่างแตะเรื่องพลังงานด้วยได้ไหมแบบที่เมื่อกี้เพิ่งจะนึกได้เมื่อกี้ โควิดก็อาจจะโยงกับ สถานการณ์ในไทยนิดนึงแล้วก็ เรื่อง เรื่องพลังงานเหรอพลังงานมันจะไม่มันก็ไม่เกี่ยวกับไอ้สามอันที่ยกมาเมื่อกี้เลยเนาะ บ้านเรามีปัญหาเรื่องพลังงานไหม พลังงานเนี่ยจริงๆไปดูในเชิง มันมีอยู่แค่สองแง่แหละเรื่องอนุรักษ์กับเรื่อง กับเรื่องหาพลังงานทดแทน อาจจะลองดูสองเรื่องนี้ในประเทศไทยแล้วแบบดูว่ามันโยงกับ เอส ดี จี ได้ยังไงบ้าง เนอะลองดูนิดนึงนะมันจะได้แบบ ดูจะเกี่ยวเกี่ยวกับวิชาพลังงานนิดนึงด้วย โอเค เดี๋ยวรอดูว่ามันจะออกมาน่าสนใจไหม ทีนี้สัปดาห์หน้าจะจะมีอันไหนที่มันแบบขยับได้ก่อนไหมในในห้าหัวข้อนี้มีอะไรสักอันหนึ่งที่แบบเริ่มเริ่มดูในลักษณะที่เป็นรายละเอียดแล้วอะ
อาทิตย์หน้าให้พวกหนูเอา part ใด part หนึ่งมาให้อาจารย์ดู อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันเออเออแบบลองดูว่าอันไหนที่แบบ มีรายละเอียดแบบที่รู้สึกได้เป็นรูปธรรมอ่ะ เช่นจะเล่าแบบนี้
อ๋อก็คือเหมือนกับเอาเนื้อหาเนื้อหามาให้อาจารย์ดูว่าแบบ
ใช่
โอ้ไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อยากอยากดูว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นไงอ่ะ เช่นเช่นอะไรเดีย เช่นสมมติตอนเล่า case study อย่างเงี้ยสมมตินึกเรื่อง เรื่องอ่ะสมมติเป็น gender ก็ได้ แบบตั้งใจจะผูกเรื่องยังไงจะยกเคสยังไงอะไรเงี้ย มันจะแนวเดียวกับที่เมื่อกี้เราดูเรื่อง ปาปัวนิวกินีไหมที่เขาก็เป็นสามเคสเหมือนกันใช่ป่ะ คือจะโยงมาให้เห็นเป็นภาพแบบนั้นไหมอ่ะ หรือว่า เอส ดี จี คืออะไรใน part ที่หนึ่งอย่างเงี้ย เออมันก็พอจะมีต้นฉบับได้ใช่ไหมอย่างวิดีโออันแรกที่เราดูวันนี้มันก็เหมือนจะเป็นต้นฉบับได้เหมือนกันนะ ใช่ไหมว่า เอส ดี จี คืออะไรไอ้อันที่หนึ่งอันที่สองอ่ะ ใช่ปะ อืม ได้ไหมเอาสัก ไม่รู้อะสักอันไหนก็ได้จริงๆยิ่งเยอะยิ่งยิ่งดีอะ part หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย เอาสักหนึ่งหรือสอง part อย่างเงี้ยมาเล่าภาพแบบเล่าให้เห็นภาพหน่อยว่านี่เดี๋ยวทรงมันน่าจะออกมาประมาณนี้ ได้ไหมได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
โอเคมีมีอย่างอื่นไหมครับวันนี้มีคืบหน้าอะไรที่อยาก คุยไหม มีไหมครับ เงียบอีกแล้ว ถ้าไม่มีก็เอาไว้เท่านี้ก็ได้นะครับ
อาจารย์คะขอถามอย่างหนึ่งค่ะไอ ไอวิชาที่ วิชาที่อะไรการจัดการพลังงานนะคะที่อาจารย์บอกว่า จะมีงานกลุ่มอะค่ะให้แบ่งเป็นกลุ่มละสองคนนี่ปอโทต้องทำด้วยไหมคะ
ที่พูดใน section ของปอตรีเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ครับ
ไม่ต้องทำใช่ไหม
ของเราจะเป็นอันนี้แหละ เราจะเป็นอันนี้แหละ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ